ผมผิวดำนี่ได้นะฮะ
โอเคได้แล้ว
ฮือฮือเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮีย
เชี่ยกู
พ่อเหรอ
โอ้โหลินไอสัตว์
ไหนวะ ใช่ไหนวะ
นี่คือเอาจริงเลยใช่ไหมเนี่ยน่ากลัวอ่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลเคอร์บี้
เอ๊ะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลยตัวเนี้ยเนี่ย
ใช่เหรอ
จริง
อ้าวนึกว่าจะไล่
เอาแล้วไม่เอาคนนู้นหรอ
<laughs> ปั่นเลยละกัน ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟเขาไม่สนใจเรา
โอ้ยนี่ไม่ใช่ไฟนะ
<laughs>
วัดหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
ใครปั่นก็ปั่นไฟเครื่องเดิมไง
มึง
เย้
ล่าสุดล่าสุดจะเฟดไปมั่ว
เอ้า เอ้า
เอ้า
ตีไม่ได้เล่นเหรอ
เล่น
ไม่ตีไม่เล่นไอ้นั่นเหรอ killer อะ
ให้เราให้โอนสิทธิ์ให้คุณม่อนไง
โอ้ยหัวลากกลับมามาซ่อมเธอโอ้ย
เราไม่ค่อยรู้ perk killer เท่าไหร่อ่ะ
นะ
เอ้า เดี๋ยวโอ้โหตีก้มหน้าสลึกเลยเอ้า ชิบหายแล้วไง
มีคนอยู่ในตู้มีคนอยู่ในตู้
ฮัลโหลไม่รู้ตู้ไหนแต่ตามรอยเลื่อนมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ยกั้นหน้าต่างมีไหมเนี่ยมีตู้แตก
มี
ไม่มีไม่มี
<laughs>
โอ้โห
ไม่มี
ยอมละยอมละยอมละ ยอมละ เอ้าไม่พับอ่ะ <laughs> What นึกว่าบีบีจะพับ
หนูไม่พับหรอกพี่
ไม่ จังหวะนี้อีกแล้วอ่ะเธอถ้ามีการหน้าต่างกูแตก
ทุกคนจะเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วครับ
จริง
เจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอามีลูกเองนะลูกเองนะมีอุ้มลูกเองนะลูกเองนะ ลุกนะลุกนะลุกนะ ลุกนะ โอเคเล่นเอาวีรอรอบหนึ่ง
ดูกันเลย
เต็มนะ99แล้ว วีแตะพี่แตะพี่ได้วีแตะได้แตะได้
หนูแตกพี่หนูแตก
วีแตะได้วีแตะได้
เฮ้ย หมายก็
เอาว่ะวีวีเข้มว่ะ เข้มจริงเข้มจริง
หนูไม่เค็มพี่
เออวีวีเข้มว่ะสวย
หวานเหรอ <laughs>
อ่ะพอแล้วปั่นเลยปั่นเลย
กูวิ่งเข้ามาหาเสียงหัวใจไง
ระวัง killer เก็บขวานนะ
นั่นแหละพี่
ใช่ใช่
<laughs> คิดหรือเปล่า ลินปลาขวาน
<laughs> มันปาได้จริงอ่ะ
มานี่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 มันฮารากามามัน
ไม่
มาฮารากามา
ไม่
เอาประทัดไปแดก
เอาตัดไปเนี่ย
เอาเชี่ยเอ้ย
โอ้โหแม่ง99อะไรวะ
โอ้โหเราน่าจะบล็อกให้เสียดาย
มันเป็นแผน อะโล
ฮัลโหลเครื่องเสร็จแล้วเหมียว
เฮ้ยใจเย็นคุณอย่ารีบ
ไม่รีบครับ
เอ้า
ก็บอกแล้วไม่ลุกเอง
เอามาสองคนแล้วเหรอวะเนี่ย
ไปหาปั่นเลย
เดี๋ยวช่วยเอง
เอาตามมาเลยครับพี่น้อง ตามมาโรดตามมาโรด
กำลังไป
ได้
<laughs> คุณไม่มาช่วยกันฮิวก่อนเหรอ
ไม่เจอนะ
เอ้า what
ตามมาตามมาไม่มีใครอยู่ในตู้ไม่มีไม่มีหรอก
what
อย่าใจเย็น
ฮะ what อะไรวะ
ไม่มีใครเอาตู้ไม่มีใครเอาสตันตู้มาไม่มี ไม่ โอเคไม่ใช่ตู้นั้นกูรอดแล้วไปก่อนละกัน
What the fuck หายไปไหนวะ
<laughs> เฮ้ยควิกไวเอสขอบคุณครับเอาควิกไวเอสมา
เฮีย
แต่ไม่ใช่ตู้นั้นนะเมื่อกี้เห็นเดินไปในแมทใช่ป่ะแมทมีตู้ใช่ป่ะข้างหลังมีใช่ป่ะเออไม่ใช่ตู้นั้นไม่ใช่ตู้นั้นไม่ใช่ตู้นั้น
ใช่ ใช่พี่
เล่น
คือเห็นรอยเท้าแต่คนไม่เห็นอะ
<laughs> จะตันตู้จะตันอะไรควิกไวเอส
เห็ นแล้วครับที่สาม
เออ
เฮ้ย
เอาว่ะพี่จุ๊กเก่งว่ะ ผีมันยังไม่ไปตรงอ่ะออกไปแล้วโอเค
เอาใครโอ้ย
<laughs>
ใครใครใคร เอาหายไปไหนแล้ววะ คุณเคอร์บี้คุณอาจมาก
มันเล่นยากเว้ยลินอ่ะถ้าเกิดวิ่งวิ่งอยู่แล้วหายไปนี่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันเล่นยาก
ใช่พี่
หลงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
ฮัลโหลเอามึงเนี่ยตี
ก็มาดิครับผม
ก็ได้ดิ
ก็เอาประทัดไปแดกดิครับผม
เดี๋ยวมีสองอันเหรอ
ตายยากหนึ่งสเต็ป แล้วก็
72
<laughs> ตีในเมื่อเอาคนอื่นไม่ได้ก็มึงนี่แหละ ใครมาส่องไฟสาย
<laughs>
โอ้ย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  ใครมาส่องไฟฉายเมื่อกี้มานี่สิ What ตี ขออนุญาตซ้ำเลยก็แล้วกัน
อุ้ยเหี้ย มาดิครับผม
เฉย
เอา
ตีลาก่อยโอ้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 โห
สองหลุดมาสวย
อะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัด
สองหลุดสองหลุด
ได
อะไรนะ
สอ้งหลุด
แทงแทงไม่ใช่เหรอแทงนี่
ใช่เหรอ
ใช่แทงพี่
เอ้ยคุณช่วยเราด้วย
ไม่ได้หรอก
ช่วยไม่ได้หรอก
ขอแค่คนเดียวก็แล้วกันนะ เฮ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ตีลาก่อย
ก็พี่
มานี่นะมานี่นะ
ก็พี่
นี่นะนี่
ก็พี่ก็พี่ก็พี่พี่โอหน่อย
วัด
เดี๋ยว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 
อะไรเหรอ
ตกใจหมดโผล่มาจากไหนเนี่ย
โผล่มาตั้งนานแล้วทำไมไม่รู้อ่ะ
เอาหายอ๋อ อย่าไปตู้อันตราย
เอากูอีกแล้วไอสัตว์
<laughs>
ว่าแล้วรู้ไหม
คนคือคนที่ถูกใจ ไหนวะ ตีหายไปไหนวะ
โอเคเดี๋ยวปลดรอยเท้าให้ปลดรอยเท้าให้ สวยสวยสวย
อุ้ยเชี่ย
ไม่มีใคร
อ้าวโผล่มาพอดีเลย
เอากูวิ่งติดเชี่ยอะไรวะ
เอาคนแรกก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ยมัน ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วเพื่อน
โอล่าที่นี่นะ
อ่าได้
ไหนอ๋อโอเคฮะ
เฮือ
ฝากตีฝากตีอย่าเพิ่งไปดิ อย่าเพิ่งไป
อ่ะ
โอ้โห
หายไปไหนอีกแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย ชอบสเต็ปนี้
เฮ้ยหลุม
ไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจ
ไหน ไหนไหน
นี่ไง
ไหนอะ
ก็อุตส่าห์ทำหลุมให้ดูอ่ะนั่นไง
อ่าโอเคโอเค มาลงหลุมดิ ไปลงหลุม
ใช่เหรอ จะเอาคนเดียวจริงเหรอจะเอาคนเดียวจริงเหรอ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนได้ไงวะ คุณเคอร์บี้
พี่อ้ำไปลงกันลงหลุมกัน
คุณเคอร์บี้นี่แหละหลายรอบแล้ว
ไม่เอาเอาวะกูวิ่งเออ ไปหลุมอยู่ไหนนะเดี๋ยวหาวีพี่ก่อน
หลุมอยู่ศาลาเล็กพี่
โอเค ลงเลยใช่ปะ
<laughs> หลุมอยู่ฝั่งโน้น
โอเค
ฮะ ไปยังไงวะ เมื่อกี้ใครว่าอะไรนะลงหลุม
จะลงหลุมกันแล้วเนี่ย
จริงอะ
อืม รู้จักหัวใจ
ลงหลุมเหรอ
เฟอร์บี้ตันตู้ให้อายหน่อย
อืมแต่ว่าผมอยู่สิงคโปร์มันไกลมากนะ
เชี่ยไปไหนแล้ววะ
ไม่มีใครเปิดประตูจริง
เอ้าเออไม่มีตายยางเราลืม
มีใช้ไปแล้ว
นั่นแหละ
เฟอร์บี้ตันตู้ให้หน่อย
เคอร์เบอร์ยังหิวตัวเองอยู่แล้ว
เขาจะรู้นะ เขาจะรู้นะครับ
เอาวะพี่อ้ำจะรอดคนเดียว
เอ้ารอยเท้าหายไปไหนวะ เชื่อ ผ่านอะไรตีนายคือผู้โชคดีคนเดียวปะ
ไม่นะ
ไปไหน
มานี่มานี่ครับ
ประตู99แล้ว ประตูสองบานเลย
ฮะสองบานเลยเหรอ
ใช่ ก็วิ่งเปิดอยู่อะเมื่อกี้
มีคนในนี่
มันอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ โอ้โหเอาคนใกล้ๆกันเลยก็แล้วกัน เอ้าเราทำเสียงได้ไงวะ
มอนหาคนเจอยังเพื่อน
ยัง อยู่ไหนกันผมยังหาไม่เจอเลยนี่
<laughs> อุ้ยเฟดแล้วอ่ะ เฟดหาใครอ่ะ
เฮ้ย ฮัลโหล
พี่อ้ำไหนบอกเปิดสองประตูไม่ใช่เหรอ
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแสบตา ฮะ
What What
เมื่อกี้ผีมันเปิดให้อ่ะพี่ไม่ได้เปิดประตูอีกบานหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เปิดประตูให้หน่อยดิมอน
ได้เลย ไปเดี๋ยวพาไป
เปิดประตู บอกให้เปิดประตู
เดี๋ยวพาไปส่ง
บอกให้เปิดประตู ไปเปิดประตู
ปล่อยไหลตายชัวร์กูว่า
ทรมานอย่างนี้ต้องทรมานใครมาเปิดประตูแถวนี้ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตให้เปิด
พี่
ไม่ทันไม่ทันแน่
อย่าอย่านะ
พี่อ้ำไฟฉายสวยพี่อ้ำไฟฉายพี่อ้ำไฟฉาย พี่อ้ำไฟฉาย
ผมเป็นราชินีของสันโต
ๆไอ้เหี้ยเฟดมาโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยเอาปลาหินมาเหรอกูว่าอยู่มันแม่งมันแปลก
ม่อนโดนไปสองรอบมั้งปลาหินอะ
ไม่ไม่กี้งงไหมดู perk พี่แล้วจะหายโคตรหา perk
พี่ไหนเปิร์กพี่
นี่ไง
ทนไม้ทนมือ
<laughs> โคตรหา
แหมเอาเกมมานี่พี่อ้ำ
อ๋อเหรอโอเค
พี่
คืออะไรอ่ะ
พี่อ้ำมาดันเกมมา
โอ้
มาเป็นด่านตกกะปิ